Tonight, we gonna light it up just like the sunrise. We gonna light it up.
สวัสดีกันทุกคนในรอบนี้เราก็อยู่ใน Character Profile Data Gundam กันในซีซั่น Build Fighter Gundam ในรอบนี้ที่เราจะมาอยู่กันเป็นตัว Build Strike Star Gundam แต่คนบังคับไม่ได้ใช้ร่างเดียวกันทั้งหมด ก็เลยต้องมีการแยกคลิปทำออกไปอีกคลิปหนึ่งนะ ในคลิปนี้เราจะมาพูดกันแค่ร่าง 1 2 3 Build Strike Star Gundam เป็นกันพลาของเซคู่หูเรจิเราก็มาพูดถึงร่างพื้นฐานของตัวนี้กันก่อน Build Strike ดัดแปลงมาจาก Strike Gundam ให้มีประสิทธิภาพและสมรรถภาพที่สูง จนควบคุมได้ยาก ยังมีความสามารถในการปรับเปลี่ยน backpack หรืออาวุธตามสถานการณ์ได้ แล้วมันสูงแค่ไหนมันสูงระดับที่ว่าเซเขาไม่สามารถควบคุมหุ่นตัวเองได้ อย่างสมบูรณ์แบบตามที่ต้องการ จึงให้เรจิเป็นคนบังคับหลัก เพราะเนื่องจากความสามารถของเรจิสูงกว่านั่นเองและสไตล์การต่อสู้ตรงตามที่เซต้องการ แล้วเซมันอยากเคลื่อนไหวยังไง มันอยากเคลื่อนไหวตามที่พ่อของเขาเคลื่อนไหว ในจุดที่เซได้มีการปรับเปลี่ยนดัดแปลงมันใหม่ มีการทาสีใหม่ ดีไซน์ใหม่ ตรงส่วนไหล่นั้นจะมีการเพิ่ม thruster ลงไป เพื่อให้มีความสามารถในการหลบหลีกได้ง่ายขึ้น แต่เพราะจุดนี้แหละมันทำให้ตัวกันพลาสูงจนยากควบคุม เปลี่ยนจากการใช้มีดสั้นมาเป็นใช้ beam saber แทนและย้ายตำแหน่งมาไว้ตรงบริเวณข้างเอว เพื่อง่ายต่อการใช้งาน อาวุธหลัก Vulcan Gun Beam Saber โดยฟอร์มนี้ได้มีบทบาทในการเอาชนะแก๊งกับตัวซูโม่ได้ แต่ว่าในศึกของ Amazing Zack กันพลาของรุ่นพี่ยูกิได้พ่ายแพ้ แล้วในจังหวะนี้รุ่นพี่ยูกิได้มีการพาเรจิเปิดโลกกันพลาทำให้เขามีความสนุกสนาน แล้วก็ยุติการพาสนุกกันมันมาก ด้วยที่ว่าตัวยูจิเขาอยากจะให้ความรู้สึกอยากจะให้คนอื่นสนุกกับกันพลาเหมือนอย่างที่พ่อเซทำหลังจากนั้นก่อนลงแข่งขันครั้งที่ 7 นั้นได้มีการดัดแปลงเพิ่มเติมจนกลายเป็น Gundam Build Strike Full Package โดยจุดนี้จะมีการเพิ่มเติมในส่วนของ backpack ขึ้นมา backpack นั้นจะถูกดัดแปลงมาจากอาคาซึกิกันดั้มสามารถใช้คนบังคับ 2 คนบังคับเครื่องนี้ได้ อาวุธหลัก Build Booster ที่มีกำลังขับเพิ่ม 160%และสามารถยิง beam cannon ออกไปได้ และยังเป็นยานสนับสนุนในการโจมตีควบคุมผ่านโดยเซ ไรเฟิลแบบปรับกำลังสูง เมื่อยิงเต็มกำลังจะเทียบเท่ากับ Hyper Mega Launcher โล่โซแวมจะมีการประกบตัวพลาสติกเข้าไปซ้ำกันหลายชั้นทำให้ต้องใช้ฝีมือในการประกอบอย่างละเอียดนะเรียกได้ว่าต้องมีความชำนาญสูงอะหลังจากจบการแข่งขันก็ได้ไปเจอกับมาโอะโดยบังเอิญทำให้ทั้งสองคนต้องต่อสู้กันด้วยจินตนาการ หลังจากสู้กันสักพักก็ได้มีการจบเพราะมีคนมาอยู่กลางคันและตัวเซเนี่ยได้มีการคิดค้นอาวุธใหม่ได้เองในการทำอาวุธใหม่ขึ้นมา อาวุธหลัก Twin Rifle แบบปรับกำลังสูง ได้ใช้ลงแข่งในครั้งที่ 2 และได้ใช้ต่อสู้กับรุ่นพี่ยูกิใน รอบส่วนตัวนั่นเองทำให้กันพลาทั้งสองฝ่ายได้มีการต่อสู้จนกระทั่งเสียหายอย่างหนัก และต้องมีการซ่อมแซมใหม่ครั้งใหญ่เลยทีเดียวนะ มีการเปลี่ยนเครื่องใหม่ในการใช้ลงแข่ง โดยจะเป็นตัว Build Mark II เป็นการพาของเซที่ได้แอบสร้างขึ้นมาอย่างลับๆโดยได้ใช้ตัว Build Mark II ไปกระทั่งจบการแข่งขันในวันที่ 3 และได้ใช้ในต่อสู้ในช่วงที่กำลังพักร้อนอยู่นั่นเอง แล้วก็จะมีการใช้ backpack ซึ่งตัว backpack ก็จะคล้ายกับตัว Build Booster ก็สามารถแยกตัวออกไปเป็นยานสนับสนุน โดยควบคุมผ่านนักบินคนเดียว ก็คือใช้ AI นั่นแหละ ช่วยในการควบคุมได้ และมีความสามารถในการยิง beam cannon ออกไปได้ จนกระทั่งได้มีการซ่อมแซมและยกเครื่องใหม่กลายเป็น Build Star Strike Gundam ได้เพิ่มรูปแบบการโจมตีให้เยอะขึ้น มีพลังอานุภาพพาสกี้อยู่ในตัว และการใช้อานุภาพพาสกี้มาประยุกต์ โดยไอเดียนี้เกิดจากการที่ได้เห็นวิธีในการประยุกต์ใช้อานุภาพพาสกี้จาก Gundam X Mao และ Up c e r a 3 ได้เพิ่มระบบที่สำคัญมา 2 ระบบ RG System เพิ่มประสิทธิภาพและสมรรถนะในทุกด้านให้สูงมากขึ้น Discharge System เป็นระบบชาร์จพลังงาน เมื่อชาร์จเต็มสามารถสร้างอานุภาพพาสกี้ได้ 3 รูปแบบ Speed Mode จะกางปีกออกมา ใช้แทน Beam Saber ได้ และเพิ่มกำลังขับให้สูงกว่าเดิม Rifle Mode เพิ่มพลังทำลายล้างของลำแสงจาก Star Beam Rifle Aqua Mode สร้างใบมีดอานุภาพพาสกี้ขึ้นมา เพื่อเพิ่มพลังกายภาพหรืออาวุธกายภาพได้ ลักษณะ RG System จะมีแสงสีฟ้าปล่อยออกมาตามจุดต่างๆ ของตัวกันพลา ใช้เสริมโครงสร้างให้มีสมรรถนะเพิ่มสูงมากขึ้นในทุกด้าน สามารถใช้ท่าไม้ตาย Build Knuckle Double Build Knuckle Bicycle Blade แต่จะมีผลต่อโครงสร้างทำให้ต้องรับภาระอย่างหนัก หากมีการใช้งานต่อเนื่องเป็นเวลานาน ส่งผลทำให้ระบบทำงานเกินขีดจำกัดของตัวกันพลาที่จะรับไหวได้ หรือกันพลาจะเสียหายจนใช้งานต่อไปไม่ได้ และยังตอบสนองต่ออารมณ์ของนักบินหรือคนขับได้ ในจุดนี้ก็จะมีการทำเหมือนกับตัวระบบ NTD ที่มีความรู้สึกตอบสนองมากเท่าไหร่ระบบของตัวมันก็จะที่มีการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาขึ้น RG System นี่ก็จะเป็นแบบเดียวกันเลยเรียกได้ว่าลอกกันมาเห็นๆเลยนะเรียกได้ว่าจับดัดแปลงมาจาก NTD เห็นชัดเจนต่างกันแค่สีเท่านั้นนะ ตอนตอบสนองต่ออารมณ์นักบินจะสามารถทำให้เพิ่มพลังของ RG System ทำให้ปลดปล่อยมาได้มากขึ้น และใช้ Aqua Mode โดยที่ไม่รู้ตัวทำให้ประสิทธิภาพมันสูงมากขึ้นนั่นเองนะ โดยลักษณะนั้นในการเปิดใช้โดมันจะมีรูปดาวล้อมรอบอยู่ที่มือ ในตอนที่ใช้ท่าไม้ตาย Build Knuckle จะทำให้ประสิทธิภาพตัวท่าไม้ตาย Build Knuckle สูงมากขึ้น อาวุธหลักโล่ Absorb Shield เมื่อใช้ตรงกลางของโล่จะกางออก เพื่อใช้ดูดซับ beam ของอีกฝ่ายใช้เป็นแหล่งพลังงาน Discharge System กับ Discharge Mode แต่ว่ามันจะมีจุดอ่อนอยู่ โดยจุดอ่อนนั้นจะไม่สามารถป้องกันการโจมตีกายภาพได้ เช่นจรวด missile Beam Saber เป็นต้นทำให้อีกฝ่ายเนี่ยเห็นจุดอ่อนได้ง่ายเพราะเนื่องจากว่าเวลาใช้ตรงกลางของโล่จากกลางออกเพียงแค่อีกฝ่ายไม่ใช้ beam ก็คือจบนะ จบเหเลยนะรูป Discharge System นี่คือจะดูแห้วดูกากไปเลยนะ Star Beam Rifle สามารถยิงได้ 2 โหมด โหมดยิงปกติกับ Discharge Mode เมื่อใช้ Discharge Mode ตรงปลายของโล่ จะใช้เชื่อมต่อกับ Star Beam Rifle เพื่อถ่ายเทอานุภาพในส่วนของโล่ไปยังไรเฟิลเพื่อชาร์จกรอบคริสตัลสีเขียวให้ครบ 3 ช่อง ถึงจะยิงออกไปได้ ในตอนที่ยิงอานุภาพพลาสกี้จะกางออกเพื่อแปรเปลี่ยน Beam Rifle กลายเป็น Large Beam Rifle นับไม่ถ้วนทำให้ศัตรูได้รับความเสียหายอย่างหนักต่อเนื่อง ได้ใช้ฟอร์ม Star ไปจนกระทั่งจบซีซั่น Build Fighter และในเหตุการณ์ที่อานุภาพพลาสกี้เสียการควบคุม และในการต่อสู้ของรุ่นพี่ยูกิปะทะคู่หูเซนในครั้งสุดท้าย แต่ว่าในร่างของ Star นั้นก็มีจุดอ่อนนะถึงแม้มันจะดูว่าเฮ้ยระบบมันดูเจ๋งเก่ง แต่ว่ามันก็มีผลต่อตัวกันพลาก็คือระบบ Discharge System กับ RG System เฮ้ยแล้วทำไมระบบ 2 อันเนี้ยมันถึงกลายเป็นจุดอ่อนไปได้ เพราะเนื่องจากว่าตัวระบบมันยังเป็นต้นแบบนะ มันจึงทำให้ระบบ 2 อันเนี้ยไม่สามารถลิงก์กันได้จบกับตัว Build Strike Star Gundam ส่วนในร่างฟอร์ม 4 กับ 5 เอาไว้มาพูดกันต่อในคลิปหน้า อย่าลืมไปกด Subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่กัน ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe กันเยอะดูกันเยอะและแชร์ต่อไปกดกันเยอะๆกันเลยนะครับ